อ่ะเรื่องต่อไปคือเรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับข้อสอบเรื่องที่สองที่เราเรียนคือเรื่อง อะไรครับ
กำลังสาม
เออกำลังสามเนาะเออนะกำลังสามตัวนี้ กำลังสามมันมีสูตรอยู่สองสูตรถูกต้องไหม สูตรผลบวกกำลังสามว่าไงเอ่ยหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับ
หน้าบวกหลัง คูณ หน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง
โอเค อีกส่วนหนึ่งคืออะไรครับ
หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับหน้าลบหลังคูณ หน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง
เออ นี่ตัวนี้ โอเคป่ะ นี่จำสูตรได้ อ่ะ มาดูตัวอย่างครับ นะตัวข้อหนึ่งอืม เอาเป็นสัก ร้อยยี่สิบห้าแล้วกัน x กำลังสาม ลบ แปด y กำลังสามนี่ โอเคป่ะ นี่เป็นตัวนี้ หน้ากำลังสามหรือยัง
กำลังสาม
ไอตัวนี้คือเลขอะไรกำลังสาม
ห้า
เลขห้าไอตัวนี้คือเลขกำลังอะไรกำลังสาม
สอง
สองเนาะอันนี้เป็นห้า x ทั้งหมดกำลัง สามลบกับ สอง y ทั้งหมดกำลัง กำลังสามหน้าเป็นอะไร
เป็นห้า x
หลังเป็นอะไร
สอง y
สอง y เอาเข้าสูตรครับ สูตรของเราได้เป็นอะไรหน้า
ลบหลัง
ลบหลัง
คูณ
คูณ หน้ากำลัง
สอง
เห็นได้ บวก
หน้าหลัง
หน้า แล้วก็
หลัง
หลัง แล้วก็บวก
หลังกำลังสอง
อ่าหลังกำลังสอง ก้อนไหนที่ต้องแก้ครับก้อนไหนที่ต้องเขียนใหม่ ก้อนไหน
ห้า x กำลัง
เออ ห้า x กำลังสองตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ อันนี้เป็นห้ากำลังอะไร
สอง
แล้วเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า x กำลัง
สอง
บวกบวกเท่าไหร่
สิบ x y
เออบวกสิบ x y แล้วก็บวก
สี่
สี่ y กำลัง จบยัง
จบแล้ว
จบแล้วนี่คือเรื่องกำลังสามครับ